การรักษาจิตของเราให้ผ่องใสนี่สำคัญไหม
สำคัญ
แล้วการที่จะรักษาใจให้ใสเนี่ยพวกเราคิดว่าเรา ต้องแลกด้วยอะไรไหม
แรกค่ะ
แลกไหม
แรก
แลกด้วยอะไรจ๊ะ
แลกความ
ฮะ
ใจแลกใจค่ะ
ใจแลกใจแล้วก็แลกหลายๆอย่างเลยนะ เพราะว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เราใจใสไม่ได้
ความขุ่นมัวความโกรธ
ก็คือถ้าเราไม่ยอมแลกเนี่ยใจเราจะขุ่น ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็มานั่ง นะ ทำไม เราเองหรือว่า นะคนอื่นนะทั่วไปเนี่ยนะถึงขุ่นมัว นะแล้วการที่เราจะใสเนี่ยเราต้องผ่านอะไรหรือว่าเราต้องแลกอะไรมาบ้าง ใช่ไหม นะถ้าเรามองตื้นๆนะเราก็มองว่าเราเสีย เราก็เลยเป็นไงนะ เราก็เลยไม่ยอม นะไม่ยอมเสีย นะก็เลย ขุ่นใช่ไหมจ๊ะพอขุ่นปุ๊บคราวนี้เป็นไงจ๊ะเสียหนักเลย ใช่ไหมจ๊ะนะโบราณก็ถึงบอกว่าเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าให้
ใจ
ใจเราเสีย นะเพราะใจเสียปุ๊บมันไงจ๊ะ มันจะเสียหนักเลยนะ เสียหลายเท่าเลย นะ เพราะฉะนั้น ถ้า เรา เลือกอะนะเราเลือก นะการเลือกกับการตัดสินใจนี่เหมือนกันไหม สมมติว่าเราเดินไปถึงทางสามแยกเนี่ยนะ ถ้าเราตัดสินใจเราอยู่ตรงไหน
ไหน
เลือกกับการเลือกกับการตัดสินใจ เราจะไปซ้ายหรือจะไปขวาเนี่ย
การเลือก เลือกที่จะตัดสินใจ
เลือก เลือกอย่างหนึ่งตัดสินใจอย่างหนึ่งนะ ถ้าตัดสินใจคือจะซ้ายขวาจะซ้ายดีหรือขวาดี มันยังไม่เลือก เข้าใจไหมก็ยังอยู่ตรงแยกนั่นแหละ นะเดี๋ยวกลับไปกลับมาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา แต่ถ้าเลือกปุ๊บเป็นไงนะ ไปเลย นะซ้ายก็คือซ้ายไปเลยไม่หวนกลับมาแล้วขวาก็ขวาเลย นะไม่หวนกลับมาแล้วเหมือนอะไรเหมือนเราเลือกเนื้อคู่เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวห้ามเปลี่ยนใจแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนใจไม่ได้แล้ว <laughs> เข้าใจไหมจ๊ะ นะเหมือนลุงพันธ์ประเสริฐเนี่ยนะเลือกมาแล้วเนี่ยเนื้อคู่ใช่ไหมจ๊ะของแต่ละท่านเนี่ยเราเลือกไปแล้วถ้าเรามาเปลี่ยนใจเนี่ยมันไม่ work แล้วนะ ใช่ไหมดังนั้นการรักษาใจของเราเหมือนกัน ถ้าเราเลือกว่าใจ เราเลือกว่าจะรักษาจิตให้ผ่องใส อะไรที่จะมาทำให้จิตของเราไม่ผ่องใสเราต้อง แลกแล้วนะ ใช่ไหม นะถ้าเราไม่แลกปุ๊บเป็นไงนะ เราก็แพ้ละ นะ แล้ว ทุกครั้งที่ เราต้องตัดสินใจเลือกเนี่ย นะที่จะเลือกให้ใจใสเนี่ยเราเสียทุกครั้งนะ เราเสียทุกครั้งอาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งของเป็นเวลา นะเรายอมเสียทุกอย่าง นะเพื่อเราจะได้ไม่เสียอารมณ์ ใช่ไหมใช่ไหม งั้นคุณยายถึงบอกว่าคุณยายเป็นคน ยอมคน แล้วเขาไม่ยอมแค่คนนะยอมทุกอย่าง นะยอมเสียทุกอย่างเพื่อรักษาจิตให้ผ่องใส แต่พอเรารักษาใจใสได้ปุ๊บเนี่ยผลลัพธ์มันคุ้มค่าเสมอ นะผลลัพธ์ที่เรายอมแลกเนี่ย นะ เรายอมแลกเพื่อให้ใจใสเนี่ยนะ ผลลัพธ์มันคุ้มค่าเสมอ แต่ถ้า เราไม่ยอมแลก ความขุ่นมัวมาปุ๊บเป็นไงจ๊ะ ผลลัพธ์มันเขาเรียก มันไม่คุ้มค่า นะมันไม่คุ้มค่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งแลกหนึ่งหรือเท่าสองเท่านะ เราเสียเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเท่า นะจ๊ะนั้นหลวงพี่ถึงนะพยายามที่จะย้ำย้ำย้ำตรงนี้นะจ๊ะ นะว่าเราต้องเอาธรรมะนะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ได้ นะ นะธรรมะมีไว้ใช้ <laughs> นะธรรมะมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์นะจ๊ะ นะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วเนี่ยธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือพระธรรมกายใช่ไหมจ๊ะพระธรรมกายคืออะไร พระธรรมกายก็คือ เราเป็นพระพระเป็นเราไงอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอก ใช่ไหมเราเป็นพระพระเป็นเราเราเป็นพระธรรมกายพระธรรมกายเป็นเรา ไปแล้ว นะเนี่ยชาวพุทธเราต้องมีสติ คือต้องตื่นแล้วก็รู้ตัวแบบนี้นะ นะไม่มีใครมาบอกกันตรงๆแบบนี้แล้วนะจ๊ะ นะที่หลวงพี่พระอาจารย์บอกเนี่ยถือว่านะกรำศึกมาพอสมควรแล้ว นะพอที่จะสรุปนะฟันธงได้ชัดเจนแล้ว ใช่ไหมเอ่ยแล้วเราสามารถเอามาเป็นที่พึ่งได้ นะที่ต้องบอกให้เคลียร์คัดชัดเจนเนี่ย นะอยากให้ทุกคนได้เอาธรรมะมาใช้ นะ สิ่งแรกเลยคือเอามาใช้สร้างธุดงค์เราเลยเนี่ย นะที่หลวงพี่เอาเคล็ดไม่ลับนะเอาเคล็ดลับมาบอกเนี่ยนะเพื่อที่จะ ให้พวกเราเป็นทางผ่านของสมบัติ อยากไหมไหนใครอยากเป็นทางผ่านของสมบัติจากพระนิพพานบ้างยกมือหน่อย สาธุ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นทางผ่านของสมบัติมาสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างไม่มีประมาณ นะเราต้องทำยังไงจ๊ะ ใจของเราต้องบริสุทธิ์ ต้องมีจิตใจผ่องใสตลอดเวลา นะให้มัน continuous เลยอะ ได้ไหมล่ะ ถ้าเป็น เราคนเดิมนี่แหละ ที่ไม่มีความขุ่นมัวเลยในชีวิต ไม่มีความขุ่นมัวเข้ามาในชีวิตของเราเลย ความจริงความขุ่นมัวเนี่ยมันเข้ามาอยู่แล้วแหละ แต่เราไม่รับไว้เราไม่เปิดประตูรับไม่เปิดประตูให้มันเข้ามานะถามว่าความขุ่นมัวมีปกติไหมมีปกติ นะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเปิด ประตูใจรับเข้ามานะเราอนุญาตให้ความขุ่นมัวเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเป็นไงจ๊ะ นะความขุ่นมัวเนี่ยมันเป็นอวิชชา นะมันเป็นกิเลส นะมันมาป้น สมบัติ นะความขุ่นมัวมันเป็นอกุศลน่ะมันมาป้นกุศลในใจเรา ใช่ไหมเพียงแค่เอาเข้ามาในใจปุ๊บพอความขุ่นปุ๊บเนี่ยอกุศลหายหมดเลย นะมันสมบัติละเอียดของเราเก็บไว้ในใจ นะบุญกุศลที่เราสั่งสมมาเนี่ย มันเอามาใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันโดนอกุศลมาปิดบัง พูดอย่างนี้เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วนที่เราต้องฝึก นะ ก่อนที่เราจะฝึกคือเราต้องเข้าใจมันก่อน นะพอเราเข้าใจปุ๊บว่า ไอเนี่ยมันเป็นเชื้อโควิด <laughs> เห็นไหมเชื้อโควิดเราต้องปิดแมสเลย นะกิเลสมันร้ายกว่าโควิดอีกนะแมสปิดไม่ได้นะ แมสกันไม่ได้นะ ใช่ไหม นะแต่สิ่งที่นะจะกันกิเลส นะโควิดในใจของเราได้คืออะไรจ๊ะ คือจิตของเราเท่านั้น นะจ๊ะงั้นเราต้องใช้ชีวิตแบบนะสั่งใจของเรา นะไม่อนุญาตนะต้องพูดไปก่อน นะฉันจะไม่อนุญาตให้ความขุ่นมัวเข้ามาในใจ นะฉันจะไม่อนุญาตอกุศลอวิชชาคนภัยคนพาลเข้ามาทำร้ายทำลายตัวเราและครอบครัวของเราแล้วก็หมู่คณะของเรา นะจ๊ะเราต้องสร้างกำแพง นะกำแพงกุศลกำแพงบุญตรงนี้ไว้ก่อน มันถึงจะทำให้เรามี will power มีกำลังใจ นะแล้วก็มีความชัดเจน นะเราต้องชัดเจนเลยว่า ความขุ่นมัว ไม่เคยทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือมีไหม ไม่มีนะ ความขุ่นมัวกิเลสอกุศลทุกอย่างเลยไม่เคยทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วทำไมเราต้องอนุญาตให้มันมาวนเวียนอยู่ในใจของเราอ่ะ นะทำไมเราอนุญาตให้มันวนเวียนอยู่ในบ้านของเราอ่ะ ทำไม ให้มันวนเวียนอยู่ใน พื้นที่ของเราอ่ะใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเราต้อง นะเด็ดขาดนะตัดไปเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าความขุ่นมัวจะเข้ามาปุ๊บจะเสียอะไรเสียไป ยอมเลย นะจ๊ะ นะยอมเพื่อรักษาจิตให้ผ่องใส นะแล้วไม่ต้องห่วงผลลัพธ์ที่มันตอบแทนมาคุ้มค่าเสมอ นะอย่างพระอาจารย์มา สร้างธุดงค์ นะคิดว่าเราทำกันได้ง่ายๆไหมเนี่ย นะสามเณร10รูปพระ8องค์นะพื้นที่12ไร่ที่ป้าบุญหลายถวายมาเนี่ยนะ เรามาช่วยกันเนรมิตเห็นไหม ใช่ไหมถือว่าเราเนรมิตกันไหม เนรมิตนะด้วยจิตที่ผ่องใส นะแล้วเราก็ทุ่มเท เต็มกำลังของพวกเราเลย นะทุกท่านนะหลวงพี่เห็นแล้วทุกท่านนะทุ่มเทเต็มกำลังเลย นะทั้งนี่นะลุงพันธ์ป้าเสริฐนะคุณนุ่นคุณแป๊ดนะคุณโยมอะไรนะจ๊ะ
อันค่ะ อัน
อันนะคุณอันแล้วก็ป้าบุญหลายอาจารย์มเนตนะพี่ช้างเนี่ย นะ ถือว่านะพี่รัตนาเนี่ยคือทุกคนทุ่มเทกันหมดเลย นะทุ่มเทที่จะเอาบุญใหญ่ตรงนี้ นะแล้วหลวงพี่ก็ทุ่มนะ <laughs> หลวงพี่ก็สุดๆของหลวงพี่แล้วเหมือนกันเนี่ย นะจ๊ะนะ max speed แล้วตอนเนี้ย <laughs> นะเต็มที่เลยนะจ๊ะ นะแล้วก็พยายามคิดหาวิธีการ นะเพื่อที่จะเนรมิตนะพื้นที่นะ พุทธสถานตัวนี้ขึ้นมานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ทิ้งหลักวิชา นะไม่ทิ้งหลักวิชา นะจ๊ะ นะหลวงพี่ถึงพยายามนะที่จะแชร์ให้ทุกท่าน นะได้เห็นภาพนะแล้วก็ได้ทำตามเพราะว่า นานมากนะเมื่อ10 พรรษาแรกหลวงพี่ไม่เห็นเลยนะ ประสบการณ์ยังไม่ถึง นะพอผ่านมาตอนเข้าหลังจากเข้า60 ปีออกจาก60 ปีมาแล้วนี่แหละ มันถึงจะเริ่มเห็นว่าอ๋อ นะธรรมะคืออะไรมันถึงจะเข้าใจอ่ะ นะเมื่อก่อนหลวงพ่อพูดเราก็เข้าใจตามมุมมองของเราในขณะนั้น นะจ๊ะแต่ตอนนี้เนี่ย นะหลวงพ่อบอกว่าเราต้องมีธรรมะเป็นที่พึ่งธรรมะมัน ธรรมะเป็นที่พึ่งได้ลูกนะพึ่งได้ทั้งยามสุขและยามทุกข์ นะเราต้องนะเป็นพระ นะเราเป็นพระพระเป็นเราต้องเป็นพระเป็นที่จับมือถือแขนได้นะตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจ นะเราก็นั่ง นะ คือไอตอนอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าเนี่ยเราก็ต้องนั่งไปก่อน นะเพราะการนั่งเนี่ยมันเป็นการ สร้างเพิ่มความละเอียดให้ใจของเรา นะจ๊ะอย่างที่นะหลวงพี่เคยแนะนำว่า นะเราต้องเชื่อมั่นในการเห็นของเราใช่ไหมจ๊ะเชื่อมั่นในการเป็นของเรา แล้วก็ต้องนะรักษาจิตของเราให้ผ่องใส นะเพราะว่าการรักษาจิตของเราให้ผ่องใสเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความละเอียดของใจของเรา นะถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจในการเห็นมั่นใจในการเป็น นะแต่เรายังไม่มีฤทธิ์เพราะอะไร เพราะว่าใจเรายังใสไม่พอ นะเรายังไม่ทำให้มันมากพอ ใช่ไหมอะไรที่มันยังไม่ทำให้มันมากพอมันยังไม่พอดีมันก็ยังใช้ไม่ได้ ใช่ไหม นะเหมือนเรานะอบขนมเค้กเนี่ยนะ นะอุณหภูมิได้ทุกอย่างได้หมดแต่เวลามันยังไม่ได้ นะมันก็ยังไม่สุกพอที่จะ อะไรจ๊ะ จะเอามารับประทานนะพระก็เหมือนกันกำลังเข้าเตาอบอยู่เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย นะสีเหลืองเนี่ยบวชการบวชคือการทำให้สุกนะ บวชชีกล้วยอย่างเงี้ยนะ คือการบวชคือการทำให้สุกนะบวชสามเณรบวชพระ ใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าบางทีบางคนก็คิดว่าพอบวชปุ๊บต้องเป็นอรหันต์เลยโอ้ย <laughs> ไอ้คือเขา หลายๆคนคาดหวังว่าไงพอบวชปุ๊บนี่ต้อง perfect ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะ นะแต่ว่าเราก็ กว่ามองตัวเองนะกว่าจะรู้และเข้าใจบ้างเนี่ยโอ้โห10 กว่าปีนะ แล้วพอไอ้10 กว่าปีหลังที่ พอจะเริ่มเอามาใช้ได้เป็นการเป็นงาน นะจ๊ะแล้วพอ20นะปีนี้เท่าไหร่27แล้วนะ พรรษาที่27นี่เป็นไงจ๊ะ max speed เลยเต็มที่เลย นะถึงจะมาบอกว่านี่ไงแก้วสารพัดนึกของเราคือจิตของเรา นะจ๊ะ เรามีสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว มีสิ่งที่ทันสมัยที่สุดแล้ว นะจ๊ะเพียงแค่เรารักษาเราแค่รักษาจิตให้ผ่องใสปุ๊บพระนิพพานท่าน นะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เราเลยนะ เรามีโทรศัพท์เนี่ยนะถือว่ารุ่นใหม่ๆก็ถือว่าทันสมัยแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่ทันสมัยจริงมันต้องอัปเดตตลอดอ่ะ แต่จิตของเราเนี่ย นะ จิตของเรานะแค่รักษาจิตของเราให้ผ่องใสปุ๊บ นะพร้อมใช้เสมอ นะถึงบอกว่าเราต้องใช้สิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุด นะในชีวิตของเราแล้วถ้าเราไม่เอามาใช้เนี่ยมันเสียดาย นะเสียของพูดง่ายๆนะ <laughs> นะมีของดีแต่ใช้ไม่เป็นน่ะนะมันเสียของ นะนั้นเราเป็นพระพระเป็นเราเราเป็นธรรมกายธรรมกายเป็นเราเป็นไงจ๊ะ นะธรรมะมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์ นะ นั้น พยายามนะหลวงพี่ก็พยายามพูดเรื่องเดิมๆนะพูดเรื่องเดิมๆแล้วพอเห็นมุมมองอะไรที่ มันโชว์อัพขึ้นมาก็พยายามที่จะมาแชร์มาแบ่งปันกัน นะจ๊ะ แล้วเราจะได้ เอามาช่วยกัน นะสร้างบุญสร้างบารมีทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านใช่ไหมจ๊ะประโยชน์ตนเราก็ได้นะได้บุญได้บารมีของเราประโยชน์ท่านคือเราก็ได้นะเอื้อเฟื้อนะคนอื่นด้วย นะจ๊ะ นะเนี่ยตอนนี้เนี่ย นะที่กำลังขุดดินเนี่ยนะ อันนี้เป็นหอฉันของเรา นะ ความจริงเราตอกเข็มไว้ปีกว่าแล้วนะ <laughs> นะเสาเข็มเนี่ยเราตอกไว้ตรงนี้หลังหนึ่งนะอาคาร300นะเปิดทำ300หลังหนึ่งแล้วมีกุฏิอีก3หลังนะ กุฏิอีก3หลัง นะแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ยังรอจับ นะรอสถานการณ์หลายๆหลายๆอย่างนะก็เลย ไปสร้างไอ้ที่มันยังไม่ต้องลงเสาเข็ม นะคือเป็นอาคารชั้นเดียวเนี่ย ยังไม่ต้องลงเสาเข็มก็เลยไปทำตรงนู้นนะเราก็ได้ลงครัวมาได้อาคารฝึกอบรมธรรมทายาท นะแล้ววันนั้นก็ได้ นะได้ นะขอ นะปรึกษาอะไรลูกอะไรลูก อะไรลูก นะก็ได้ปรึกษาโยมพี่นะจักรพัฒน์ <laughs> นะซึ่งต้องบอกว่านะพี่เขาก็ร่วมเป็นเจ้าของบุญ เกิน 80-90% นะเนาะ นะก็เลยบอกว่าเอ๊ะโยมพี่อาคารหลังนี้ นะจะชื่ออะไรดี นะชื่ออาคารจักรพรรดิดีไหมอะไรเงี้ยนะเพื่อที่จะได้นะให้พี่เขาได้ปลื้มในบุญด้วย นะพี่เขาบอกว่า ขอเป็นชื่ออาคารสักยบุตรแล้วกันครับหลวงพี่อ๋อ <laughs> นะก็เรางั้นเดี๋ยวเราอาคารโน้นเนาะแล้วก็ อาจจะตั้งชื่อเป็น อาคารฝึกอบรมธรรมทายาทนะสักยบุตรอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ นะตกลงตกลงตกลง <laughs> หลวงปู่ตกลง <laughs> มีอะไรตกลงมา <laughs> แสดงว่าตกลงพอดี <laughs> นะจ๊ะ นะสักยะบุตรก็คือสักยะก็เป็นเขาเรียก เป็น เชื้อชาตินะหรือว่าเป็นตระกูลของนะเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละ นะก็ถือว่าเป็นเราก็เป็นสมณะสักยบุตรหลวงพี่ก็ดีเหมือนกัน นะจ๊ะตอนนั้นหลวงพี่ก็มอง ก็เหมือนแบบ อยากให้พี่เขาได้เป็นเกียรตินะเนาะ ได้ตั้งชื่ออะไรเงี้ย นะก็ตอนนี้ก็ นะนึกใจใสๆเนาะ นะใจใสๆให้นะผู้มีบุญ <laughs> นะคือความใสของเราเนี่ยจะดึงดูดผู้มีบุญมาไงจ๊ะ ทรัพย์ของเรามีเท่าไหร่เราเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะเรานะเต็มที่เต็มกำลังเราอยู่แล้วนะตอนนี้เราก็ต้องดึงดูดนะผู้มีบุญหลายๆท่านมานะยิ่งของเรามีสามเณรด้วยเนี่ย นะสามเณร นะตอนแรกก็ตั้งใจอยากจะมีสัก100นะเห็น10คนนี้จะไหววะเนี่ย <laughs> ไหวเนาะไหวไหวไหว นะ พี่ช้างยิ้มเลย <laughs> ต้องอยู่กันทั้งวันทั้งคืนโอ้ยมาแต่ไม่ซ้ำเรื่องเลยนะ นะแต่ก็เด็กก็คือเด็กใช่ไหมจ๊ะเด็กก็คือเด็กเราก็ต้องนะค่อยๆฟูมฟักนะจ๊ะค่อยๆฝึกค่อยๆอบรมเข้าไปโอ้ยบุญขนาดนี้มาถึงวัดแล้วนี่บุญเยอะกับเราเยอะเลยนะ ใช่ไหมนะหลวงพี่เนี่ยนะใฝ่ฝันนะตั้งแต่จบป.6 เนี่ยจะบวชนะแต่ก็มากว่าจะมาถึงวัดได้ก็นู่นนะมหาวิทยาลัยนะจ๊ะ แต่ก็นะเราก็เป็นความตั้งใจของเราละนะจ๊ะนะตอนนี้นะอาคารหลังนู้นนะเราก็ ฉาบเสร็จแล้วนะจ๊ะฉาบเสร็จภายนอกภายในหลังคามุงเสร็จเรียบร้อย นะเทพื้นก็ยังเหลืออะไรจ๊ะ ยังเหลือแค่ทาสีผนังกับปูกระเบื้อง นะจ๊ะนะตอนนี้เราก็ตั้งใจปูกระเบื้องไว้ก่อน นะ น่าจะได้นะถ้าส่วนใหญ่เราตั้งใจไม่เคยพลาดนะ นะก็อยากจะ เขาเรียกอะไรแฮม เพื่ออะไรลูก ฮะ การ มง ธรรมจักร ไปรอที่กุฏิเลยลูกไป ลงไปเดี๋ยวนี้ ไปเลยไปเลย น่ารักน่าตี <laughs> ดูสินะตัวแค่นี้จะให้มาอยู่นิ่งๆกันเนาะ <laughs> เป็นไปไม่ได้ <laughs> ถึงไหนแล้วลืมแล้วเนี่ย <laughs> เราก็ปลูกกระเบื้องนะจ๊ะคือโปรเจกต์ของเขาเรียกนะพระคิดไปเรื่อยแหละ นะหลวงพี่ก็เปิด automatic แล้วตอนนี้ นะพระว่าไงก็ว่างั้นนะไม่เอ๊ะไม่อะแล้วก็ไม่ตัดสิน นะพระว่าไงหลวงพี่ก็ถือกล้องไลฟ์ไป <laughs> นะก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะให้ทุกท่านได้เห็นด้วยบางท่านไม่ได้เดินทางมาธุดงค์เนี่ยเนาะ พี่ก็เป็นภาพนิ่งบ้างเป็นวิดีโอบ้าง นะ ให้เขาเห็นว่าตอนเนี้ยไปถึงขนาดนี้แล้วนะ อาคาร นะฝึกอบรมธรรมญาติสักยบุตรของเราเนี่ยก็เตรียมปูพื้นละ นะส่วนสุขาภิมานนะก็เตรียมทั้งพื้นทั้งสุขภัณฑ์นะความจริงก็เสร็จรอนานแล้วเหมือนกัน นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีอาคารพระพี่เลี้ยงพระอาจารย์ นะจ๊ะนะตรงนั้นขึ้นไว้3หลังนะเสา3โครงสร้าง3หลัง นะ แต่หลังแรกเนี่ยขึ้นไว้เก็บไม้ก่อนนะคือจะยกมุงไว้ก่อนนะเพื่อ กันฝนกันแดดนะจ๊ะเดี๋ยวพอเราทยอยไม้ออกมาใช้หมดปุ๊บเราก็ค่อยไปก่ออิฐฉาบปูนอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะ แล้วก็ตรง สองหลังตรงนั้นก็คือก็สร้างเป็นเขาเรียกอาคารพระพี่เลี้ยงพระอาจารย์ นะแต่ว่าในการใช้งานจริง นะก็ต้องบางทีเราอยากจะมาญาติโยมอยากจะมานะพักปฏิบัติธรรมนะเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ นะจ๊ะเพราะมีหลายๆท่านแล้ว นะถามมาแล้วหลวงพี่นะที่ธุดงค์หลวงพี่มีที่พักหรือยัง <laughs> นะบอกมีกำลังทำอยู่ <laughs> นะไม่มีนะเราไม่บอกนะบอกมีกำลังทำอยู่นะแต่จะมาเมื่อไหร่ล่ะอะไรเงี้ย <laughs> บางทีเขาก็ถามก่อนนะยังไม่มาทีเดียวเราก็อ้าวมีไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปนะจ๊ะ แล้วก็อาคารโรงครัวเนี่ยนะตอนนี้หลวงพี่ทองปักแล้วก็พระของเรานะทีมพระช่างเรานะ ค่อยๆเอาไม้ไผ่ นะ ไปทำเป็นผนังกันนกนะกันนกกันเนน นะแต่กันยุงไม่ได้นะ <laughs> กันนกกันเนนได้นะจ๊ะแล้วก็ได้ช่างไม้มาก็เขากำลังทำบานเฟียม นะทำบานเฟียมขึ้นเองนะเก่งมากเลยนะ ว่าเดี๋ยวนี้จะหาช่าง ทำบานเฟียมขึ้นมาเลยเนี่ย หลวงพี่ยังไม่เห็นนะเพิ่งเห็นคนนี้ นะอันนั้นก็ไปเจอเขามารับจ้างขนไม้เนี่ยนะก็เลยชวนมาบอกย้ายสังกัดเถอะว่างั้น <laughs> เลยซื้อตัวมา <laughs> ซื้อตัวเป็นนักฟุตบอลเลยนะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ทำเป็นบานเฟียมนะบอกผมทำได้หมดทุกอย่างหลวงพี่เอาแบบมาแล้วกันว่างั้นนะก็เลยเอาแบบบานเฟียมไม้เก่าที่ลำพูนนะที่เราซื้อมาข้างหน้าบอกเอาแบบเนี้ย นะเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชี้เลยนั้น บานประตูบานหน้าต่าง นะเราไม่ต้องกังวลละ นะพอเราขึ้นโครงสร้างนะก่อผนังเทพื้นก่อผนังนะส่วนบานประตูบานหน้าต่างปุ๊บเรามีช่างทำนะจบเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ก็คิดว่าอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วส่วนหลังนี้เนี่ยนะที่เห็นขุดดินเนี่ยนะจ๊ะ เพราะเราจะมีชั้น ล่างที่อยู่กึ่งนะกึ่งไม่ถึงกับใต้ดินนะกึ่ง นะกึ่งในดินครึ่งหนึ่ง <laughs> นะลอยอยู่บนดินครึ่งหนึ่งนะเพื่อที่จะให้เป็นที่เก็บของ นะอาคารก็จะประมาณนี้นะความสูงก็อาจจะสูงกว่านี้นิดนึงแต่เราจะมีชั้นเก็บของไว้ด้านล่าง เราจะได้ไม่ต้องไปเสียพื้นที่ อีกที่หนึ่งนะเพื่อทำเป็นที่เก็บของอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะจ๊ะ นะก็ค่อยๆนะค่อยไหม ค่อยเนาะ <laughs> นะค่อยๆทำไปนะจ๊ะนะตังเราเยอะแยะนะเรารู้แล้วแหละเรารู้แล้วเนี่ยว่านะทรัพย์จะมาได้ยังไง นะเรารู้เคล็ดลับแล้วเนี่ยใช่ไหมเรารู้หลักวิชาใช่ไหมจ๊ะป้าบุญหลาย นะแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าบุญหลายหลาย <laughs> นะจ๊ะเพราะฉะนั้น นะอยากให้ท่านช่วยกันทำใจใสๆแค่นั้นเอง นะปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างบารมีแต่สิ่งที่สำคัญกว่าปัจจัยคือ ใจใสๆนะจ๊ะเราอย่าไปมองแค่โอ้ยช่วงนี้เรามีปัจจัยแค่นี้เราจะไปกังวลไป คิดนู่นคิดนี่นะอย่าไปคิดนู่นคิดนี่เดี๋ยวมันจะมีแต่นู่นแล้วมีแต่นี่ งั้นเราต้องนะคิดลึกๆนะตรงที่จิตนะคิดยังไงให้จิตเราผ่องใส นะจงโลกสวย นะเพื่อให้ใจใส นะต้องมีกุศโลบายนะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ เราก็คิดให้มันนะเหมือนพระเดชพระคุณพ่อบอกว่าเปลี่ยนเจอขยะต้องเปลี่ยนเป็นปุ๋ยนะเจอวิกฤตต้องเปลี่ยนเป็นโอกาส นะถ้าเราจะใช้อารมณ์มันง่ายมากมันไม่ต้องใช้ปัญญา ใช่ไหม นะแต่ถ้าเราจะทำจิตของเราให้ผ่องใสเนี่ยเราต้องใช้ปัญญาของเรา นะจ๊ะ นะดูสิพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะคำพูดนะ ขยะในวัดเรามีไหม ไม่มีมีแต่เพชรพลอย ใช่ไหมจ๊ะ เนี่ยหลวงพ่อท่านทำเป็นต้นยาเป็นต้นแบบให้เราแล้ว นะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดไปปุ๊บนะ สิ่งที่ feedback มาเนี่ยมันจะทำให้จิตเราผ่องใสให้จิตเรามีกำลังนะจ๊ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราคิดพูดทำแต่ นะความ แต่ความใสแบบนี้แต่ก็อย่าลืมนะความใสไม่ได้มากันได้ง่ายๆนะแต่ถ้าเราทำบ่อยๆปุ๊บมันจะได้มาง่ายขึ้นและง่ายขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเสียอะไรเสีย ได้แต่อย่าให้ ใจเสียนะเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ นะธรรมะสำหรับนะเดือนนี้เลยนะเนี่ย นะจ๊ะเราต้องแลกเสมอ นะเราต้องเข้าใจนะ เราต้องแลกเสมอถ้าเราไม่ยอมแลก เราก็เหมือนเดิมตกซ้ำชั้นเหมือนเดิม นะ เจอเท่าไหร่ก็คุณเนี่ยนะแสดงว่า ติดโปแล้ว <laughs> นะซ้ำชั้นนะแต่ถ้าเราใสได้ปุ๊บเป็นไงนะ เลื่อนชั้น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  นะเราต้องมีอะไรเข้ามาในชีวิตเราต้องเลื่อนชั้นตลอด ใช่ไหมนะเพราะเรานะเป็นนักสร้างบารมีแบบไฮโซนะ คือจิตใจสูงนะ high society นะถ้าโลโซเป็นไงนะ นะสร้างบารมีแบบโลโซก็โอ้ใจขุ่น มีอะไรก็โทษคนนู้นคนนี้นะไม่รับผิดชอบ นะไม่ยืนเป็นต้นเหตุชี้ออกนอกตัวอย่างเดียวอย่างนี้แสดงว่าเป็นการสร้างบารมีแบบ โลโซ นะถ้าจะสร้างบารมีแบบไฮโซต้องเป็นไงจ๊ะใสตลอดเริ่มจากหน้าแล้วกันนะจ๊ะหน้าใสเพราะมาจากใจใสอย่างเงี้ยนะจ๊ะนะถ้าอย่างนี้แสดงว่า พระพุทธเจ้าโอเค นะปางพุทธาโอเคไง